มันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วน้ำมูเฮานี่
หนี
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โหมันได้ลูกซอง
เฮ้ย
ไอ้เต้ยไปซึ่งเขา ลงไหม
อย่าจือเท่าหนานะ ดาบเดียวดาบเดียวบอกลงไม่กระดาวแล้ว
ฮะ
ดาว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 
เฮ้ยอุ้ยเอ้ย มันเอาสกิลหาวีมาไอ้
จอยวะแบบมันจะมาชุบมูสัว
ดูเดือดไปเลย
สัวมันจะมาชุบมูจอยวะแบบ
นี่ไฟมีสกายเลยบ่
จอดถอจอดถอ
นี่
สวย
สวย
Quadra kill.
ตีตึงตีตึงตีตึง
ตีตึงตีตึงตีน้อยอยู่หนาเจ้าตีน้อย
ดาวดาวสองดาวสอง
เวลา
ดาวสองเจ้าค่อยๆวะ ไปตีนึงนี่หว่า
มีตัวด้วย แมนแมนผมเล่นลง
มีตีหนึ่งไอ้มีตีหนึ่ง
ผมเล่นลงข้างล่าง
ก็มาดิอู้ เอาทั่วเอาอย่างไร
ครับได้เบอร์ ผมได้กระสุนผมได้อะไร ไอ้ไก่
มันอยู่ไหน
มันนี่
พบศัตรูแล้ว
ข้างบนอะ ยกมือไปเลย
บนเลยวะ
ผมมีของ
ไอ้วางระเบิดเองนะระเบิดทางหน้าประตูเดี๋ยวไอ้วางระเบิดด้วย
ไม่เห็นว่ะ
มันอยู่ทางเทิงมันอยู่ทางเทิง
มันอยู่ สัตว์สองไอ้มันอยู่สัตว์สองไอ้ใกล้กัน สองสามตัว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 
มันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วน้ำมูเฮานี่
หนี
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โหมันได้ลูกซอง
เฮ้ย
มันลงมาฟังผีแม่เออวะ อ๋ออีห่าหนีเข่าหัวดีใช่ปะ
มันได้ลูกซองมันได้ลูกซอง
ค่อยๆยิงไปค่อย
เป็นอย่างก็จื้อเบาเลยวะ
เดี๋ยวบ้างเดี๋ยวมันอุ้ยซีโตได้เดี๋ยว แล้วมันเหยียบระเบิดได้บางนึงเหยียบระเบิดได้แม่นบางคัน
ด้วยถอย
ออกข้างไหนบ่ไปยังบ่ไปยัง กล้วยตัวจัดไม่หลบเดี๋ยวตัวนะกล้วยซัวเต็มนะกล้วยเอาด้วยกล้วย เอาไว้จากตัวนะกล้วยจะปั๊บปั๊บจังหวะนี้เอาหลบแบบดิจิตอล
ลงไปที่ช็อต
เอาไว้ด้วยกล้วยมาหลังตัวแล้วมันเข้าตัวตัวมันเข้าปุ๊บปั๊บมันจะเอิ้นมูเลยกล้วย เอามันหลบจากตัวด้วยกล้วยจะเอ๋จะหนากับมีหลังกับเขาตายแล้วกล้วย
ข้างหน้าก็มีนะแกวะข้างหน้าก็มีแกวะ
เอาเฮ็ดจังได๋บ่ดิตาย
แม่งสองตัว
โย
เต็มเลย
แม่งอีห่านั่นยิงนัดเดียวข่อยมีตัวเดี๋ยวขวามึงเห็นนะ สวยสวย บ่ไปยังไปยังควายไป <laughs> สวัสดีครับ งามเบิดละไทยหรือลาวก็ได้ บ่งามตายแต่เมียเจ้าของนี่แหละว่าเอ้าว่าจังซั่น เดี๋ยวนะ ตัวต้องเอาเหรียญน้ำมันมา
มันต้องมานี่อ่ะ มันต้องมานี่มันต้องมานี่เสีย
มาอย่ามาใช่ไหมชุบมูเฮ้ยมันซก
มาไหม
เฮ้ยมันรู้จักเฮ้ย มันซกมันจะเอาอ่ะมันจะเอาอ่ะหนึ่งไหมมันน่ะ มันน่ะจังไหนหมอเอามันสิมาซุก มันน่ะเอาเหรียญน้ำมันเอาสวยบักปอบเพิ่นมาว้าวคนน่ะ เอา
เมื่อกี่เรียน
มาเขาโดนเนี่ยใจเริ่มจิตใจ
สูบไปไกลกันโหลดสูบไปไกลกันโหลด
สวย
ผมเลยอ่ะผมเลย
สวยสวย
ไอ้ลุงนี่ได้วะเนี่ย
ตั้งแต่
มาเก็บตัวมองนี่ไอ้ ไม่ให้ไอ้ว่านำ มันมีหม่องป่าตัวหนึ่งกับมึงเนี่ย
สวยได้เกิดแล้วกู
ไอ้ว่าครับไอ้ไก่ ยา
สวยสวย ตีห้านั่นแม่ง มาเอทีเอสตีแล้วมะสโคปซีได้อีกเลย
มันฉุบกันไป
มีตัวชุบมีตัวชุบ
โหเลย พอเลยลูกซ้องบ่เสียบอะเดี๋ยวนี้
เนี่ยไอ้ไก่เล่นเอซี่ดีกว่าเดี๋ยวผมมา
บ่
มันจอกอฟอร์มไอ้
โอเคเออว่าไอ้คือบ่เคยเห็นอีกที่จากเทียวอะ
<laughs> มีตัว
เอซีกับเสียบกันบ่มีสกินนี่ ปอดให้ได้จานเกมดีวะว้าวให้บอไทยเลยเหรอ
เนี่ยผมก็เล่นนะ
ไอ้ตัวไปเส้นเขา ลงไหม
อย่าจือเท่าหนานะ ดาบเดียวดาบเนี้ยบอกลงไม้กระดาวแล้ว ถือมันกล้วยมันมีอย่างศพเนี่ย แต่อันนี้ของ
3 เมตรตายเล่นไอ้
ก็ตึงเกินละเอซี่นะปวดเลย
เออ โอ้ยคือขาดีๆบ่
มันลง อย่างกล้วย
เอ็ดของ
เสียบดากเลยไหม
ข้างล่าง ข้างล่างไอ้
Double kill.
หัวเกือบดาวเกือบดาว120ฮะ
ดาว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 
เฮ้ยอุ้ยเอ้ย ชุบชุบลองชุบมันเอาสกิลนั้นมาหาวี
อยู่ไหนอยู่ไหนอีก
Thanks.
มันเอาสกิลหาวีมาไอ้
จอยวะแบบมันจะมาชุบกูสัว
มันดูเดือดลงไปมัน
สัวมันจะมาชุบกูจอยวะแบบ
นี่ไฟมีสกายเลอร์บ่
จอดถอจอดถอ
สวย
สวย
Quadra kill.
ตีตึงตีตึงตีตึง
ตีตึงตีตึง ม้วนอยู่แถวไหนล่ะ
มันเล่นเอซี่พร้อมเลยป๊อด
มันสกิลตัวละครไหนวะคือหายวิ
หาวีหาวีโหนแล้วหล่นไอ้
มันดูดเดือดมันดูดเดือด
แมน
ชื่ออะไรครับ เรื่องนั้น
อย่าเยือไว้ได้ทุกคนนะไอ้ว่าหน่วยหนึ่ง
ผมมีชิปแบบสองอัน
เอาแม่คัน
มีไฟ
บออัพไอเอาอัพเอ็มพีหาเลยสู้เอา แม่
เอาเลยเอาเลย
มาเอาเอ็มพีหาก็ได้ขันบอพี่แพลว แกว่บ่แกว่
ว่าโอ้ย
Hitless mission accepted.
คุณอะสู้ไป เอา2 เม็ดร้อยก็ได้เด้ครั้งเดียว
Dominating.
ขนาดบ่มีสกินปืนนี่เอซี่
นัดละ50อ่ะเอา
อ่ะมึงเนี่ย
สวย
ดาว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 
ตรงไหนอีก
อุ้ย มีตัวอ่ะ ตีหนึ่งเลย
มันอยู่บนโคโน่โคโน่โคโน่
แบบ
พบศัตรูแล้ว
แบบ
หามุมมันอะ
หลายเลยไอ้
ไอ้งอกกับบัณฑิตอ้ากับ
โอ้มันลาดมันลาดมันลาดตีละลาด
ตีหนึ่งตี หนึ่ง
เดี๋ยวมุมเขาสิเหรียญยากอะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย พอยายเถื่อนไหมตัวเถื่อนไหมโลกๆตัว
หัวหินดาว
ประตูเดี๋ยวคือพวกยิงประตูตีน้อยอยู่หน้าเจ้าตีน้อย
เห็นแล้ว
ดาวดาวสองดาวสอง
ดาวสองเจ้าคอยว่าเจ้านั่งโกโซอยู่ ตีมันดาวสามมันจะไปชุบกันเด้
อันนี้ยากแท้
นาข่อยต้นนาข่อย
ดาบกล้วยดาบกล้วย
ด้านหนึ่ง
เบิดบ้ากล้วยเบิดอยู่เนาะ
เบิด
เบิดสวย
Unstoppable.
ชื่อเท่าไหร่หมอ
สวย
ตึงเกินได้มันว้าว มัน AC นี่วะมันก็สุดยอดไปเลย มีกอสาม กอแปดปะ
ที่เด็กคอสองนอนเนา
เดี๋ยวกอสามเนามีปะกอสามเนา บ่มีนี่หว่า
มีตัวไอ้มีตัว
โอ้ยังเจ็บ ไม่ด่า
ดาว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 
นั่นไง <laughs> เม็ดเดียว
ดาวยังดาวยัง
ดาวดาว
ดาวแล้ว
ตะบรูนมีมูวะนะ
เม็ดเดียวบ่
นี่ละ เมตร60เมื่อกี้
มี
โอ้โห
ดาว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 มีอีกตัวไอ้ ไอ้ว่าปั่นกันมาละ ดาวอีกดาวอีก
นี่กูแห้งได้บอกปอบเลย
อยู่ในเต็นท์นะ
พบศัตรูแล้ว
มังกรไม่มังกรไม่ไม่ได้แล้วไป
Rampage.
แล้วเขาเต็นท์ตัวนึงไงเขาเต็นท์ตัวนึง
เฮ้ย
ดีเลยอยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์
ต้องได้แหละต้องได้แหละต้องได้แหละปานนั้นแหละ
สวย
ไปฮะ
โอ้จะตายเขาวงเลยเขาวงเลย
แพ้วหลาด
เราตายวงเลย
Killing spree.
มียาร้อนไง
ต้นนาพี่
ว้าว อยู่ไหนกล้วย
เออตาย
หลังหลังหลัง ดาว
Kill.
ได้
เบิร์ดเราบอกมึงเลย โอ้ย AC ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ไม่ต้องเปลืองซิป
สามนัดเกาะแตกเกาะเกือบแตก
ไหนอยู่ฟังปลาหรือเปล่าฟังปลาผมเพิ่งทาน
ขึ้นไปแข่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
คุณอ่ะน้ำมันดี
ก็ผมเลยสองตัว
ในบ้านเหรอ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เข้าไปหาซิปเข้าไปหาซิป
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
สวย นักแข่งมอโตจีพี
พบศัตรูแล้ว
<laughs> มอโตจีพีแบบนี้ <laughs> นักแข่ง
เหลือ ดาว
มันเข้าในบ้านแล้ว
พบศัตรูแล้ว
เบิดบ้าน
ข้างล่าง
พบศัตรู
ทั้งเทิงอ่ะ
แล้วมันไปข้างล่างแล้วมันไปข้างล่างแล้ว
แล้ว
โอ้ย
ดาวดาว
มือขี้ตมมันนะมันน่ะโว้ย มันหลัว ขามันย้อนเข่าหูปูน่ะ
ลงไปแกลงไป ไปสองตัว
airdrop airdrop airdrop
Killing spree.
นักแข่งหมดอีกบนนี้
เบิดไปกล้วยนานี่
บ่เหลืออีกตัว
ยัง มันเป็นดิ้ง
ลิงลิงลิง
มันเป็นดิ้งมันเป็นดิ้ง
ดาวดาวดาวหนึ่ง
ไอ้ตัวหนึ่งเป็นลิงไงแก
โอ้ยกูละหาอยู่ว่าอันนี้หรืออันนี้วะแมวเอ้ย
ชุบหลายแต่ว่าชุบมาอีกมันชุบมาอีกไอ้ข้างบน
พบศัตรูแล้ว
เห็นบ่สองตัวสองตัวอีก
เดี๋ยวเป็นได้แต่ว่า
เหรียญหลายนะ
มันรวย
ดาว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 หนึ่ง
บนเขาบนเขาบนเขาตัวนี้
นี่ดิ นักแข่งนักแข่งไอ้
โอเค
หลังก็มีหลังก็มี
นักแข่งนักแข่ง
Killing spree.
ดาวดาว
กล้วยตัวว่าได้ยินเสียงรถดีดีกล้วย
โอ้ย
อ่ะ
เขาบนเขาบนเขาบนเขา
เดี๋ยวจะครับประเด็นนะ
โอ้ยบักทั้งเทิงนี่เหรอ
ก้อนหินก้อนหินไอ้
ยายเบิดนะสู มีหยาบปะ
มองใดไอ้มันอยู่มองใด
อันนี้กองเดือไอ้ กองใหญ่ยากองใหญ่ ไอ้ยากองใหญ่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ใกล้ใกล้
โอ้มัน
อ๋อ
ยากองใหญ่
นี่มันชุบอีกแล้วติมันชุบอีกแล้วไอ้ป้าเหรียญไหม
พบศัตรูแล้ว
บักก้อนหินดาวบ่
บักกะหิมะได้ตาย
นักแข่งชุดนักแข่งไอ้ เหรียญมันหลายแต่มองที่ชุบอะ นี่ข้างหลังผมข้างหลังผม
มึงซูมมากูจะได้ยัก88 ล้านคิวดิ
Killing spree.
สวย
เปิดไป
หมดสักที มีนักแข่งหมดละไอ้เหลืออีกสองตัว เอส
อ๋อบักหลังนี่ตายแล้วบ่ บักข้าบักกี้อยู่ขี้หินตะเกีย
เหลือตัวเดียว
ไปวงวะ
สวยอดสวา โอ้ยมันเกิด